หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพทีมงานน้ำปานะร้อยล้านนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเตรียมไว้ร่วมงานบวชนะครับบรรพชาอุปสมบทวันนี้นะครับนี่นะครับอาจารย์มหาวิรัตตัวจริงเสียงจริงนะครับจับได้นะครับนี่กำลังเอียงกาแฟ
ครับผสมเม็ดกาแฟ
เม็ดกาแฟที่โยมนำเพื่อถวายมาอยู่บนนอ
ครับผมเอามาใส่คือกันเอามาผสมกัน
กาแฟที่โยม ณัฐพร พานิชผลนะครับถวายมานะครับนี่ ห่วยเป็นคู่หุ่นบ่ยนี่
ครับ
นะครับโยมท่านถามอยู่นะครับกับผมอาตมาภาพก็ไม่ได้ตอบไปแต่ว่าได้ยินว่าพระยุทธนาตอบไปแล้วนะครับ จับได้บ่ครับนี่ฮึ
ได้ได้
อุ้ยนะครับ
อ่า
น่าจะฉันแบบเป็นเม็ดเลยนะครับนี่
เอามาผสมกัน
เนาะมันมันมันฉันบ่ได้บ่คือแบบเป็นเม็ดนี่ฮึ
งั้นก็ได้อยู่ครับแต่มันบ่อาจ
เนาะ
ยำก็เม็ดบะขามนะครับ
ผสมปนเปกันบ่บานนี้
ครับเอาผสมกันว่าให้มัน
นะครับกาแฟแบบพรีเมียมเลยนะครับนี่โยมถวายแบบชนิดเกรด เอ เลยนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่า <laughs> ผู้ฉันเนี่ยชอบแต่แบบแรงๆนะครับไม่รู้ <laughs> โอ้ย
ได้ต้องจับเบิ่ง
นะครับมันมีหลายประเภทนะครับ เด้อ นะครับคัดชนิดพิเศษนะครับมาถวายคณะสงฆ์วัดบ้านโกโบวันนี้มีบวชนาคนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตากำลังกล่าวอนุโมทนามานะครับได้กลิ่นกาแฟนะครับไปกระทบจมูกก็เลยออกมาจาก ห้องนะครับกำลังลง YouTube อยู่นะครับ โอ้ยหามเม็ดเฮียได้เม็ดละร้อยอยู่เด้นี่ <laughs> นี่นะครับทีมงานนะครับเตรียมน้ำปานะไว้ถวายครูบาอาจารย์และญาติโยมที่มาร่วมงานบวชนะครับวันนี้นาคพิเศษนะครับเพิ่มน้ำตาลนะครับให้ความหวานกับชีวิตนะครับ <laughs> อาจารย์นะครับว่าที่มหาอภิชาตินะครับ แล้วก็สุรชาติเป็นบนี่เหรอมิตรชาติเท่านั้นเนาะ
จับได้
<laughs> จะ อภิชาติสุรชาตินะครับแล้วก็ อภิ <laughs> จะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ
จับด้วย
ต้องลงด้วยท้ายด้วยชาติชาติหมดเนาะ เด้อนะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ได้รับความเมตตาจากญาติโยมโดยเฉพาะทีมงานน้ำปนะนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตเนี่ย แม่เอียงก็คือแม่หมูหวานหมูที่แหลกถวายเครื่องมาก
เมื่อวาน
แม่หมูหวานนะครับหมูหวานประกันภัยดีนะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อจริงเพิ่นได้บ่หมูหวานนี่
ครับไทยประกันเพิ่นอยู่ไทยประกัน
เอา โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับแม่หมูหวาน ไทยประกันนะครับ
อยู่เขตไทยประกันเขาเลย
โอ้ย นะครับนี่นะครับถวายเครื่องทำกาแฟมาจากนั้นก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับถวายเครื่องปั่นมานะครับ แล้วก็มีโยมณัฐพรนี่นะครับพานิชผลนะครับถวายเมล็ดกาแฟมานะครับ โอ้หลายต่อหลาย ญาติโยมด้วยกันนะครับมีทั้งกล้วยทั้งอะไรนะครับน้ำปานะหลายอย่างมากประการนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถวายทุกวันนะครับ ทีมงานอาจารย์พันเพิ่งจะมาครบนะครับสมบูรณ์บริบูรณ์วันนี้นะครับเอ้า ได้ซาดพร้อมบ่ครับนี่
ครับชาร์จไฟไว้
เขาเอิ้นหยังเครื่องตวงบ่
ไอ้ชั่งน้ำหนักครับ
ชั่งน้ำหนักกาแฟบ่หรือหยัง
ครับน้ำหนัก ซ่าเนี่ยครับว่าจะใส่จักกรรมจักกรรมนั่นแหละ
โอ้ต้องต้อง นะครับมีการชั่งน้ำหนักด้วยนะครับน่าจะชั่งคนฉันด้วยนะครับ <laughs> คน คุณน้ำหนักเท่านี้ต้องฉันเท่านี้เนาะ
เอาตอนนี้ว่าอาจารย์
ครับครับขอบคุณมากครับนี่นะครับพระอาจารย์ท่านนะครับกำลัง เอาแบบใดก็เอาโหลดเดิม
อ่า
นะครับนี่นะครับรอแล้วนะครับนี่ กาแฟสดนะครับดิ้นเลยนะครับเนี่ย <laughs> ดิ้นตับๆเลยนะครับนี่ โอ้ นะครับ พอมีน้ำเยอะหน่อยไม่ดิ้นแล้วนะครับ เด้อวันนี้โชคดีนะครับ ได้ฉันกาแฟใหม่ๆเพิ่งจะแกะกล่องแม่นบ่นี่
ครับ
เด้อสาธุอนุโมทนานะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับคุณแม่เอ้าคุณโยมณัฐพรพนิจผลนะครับถวายกาแฟสดมาขอให้สดชื่นสดชื่นตลอดไปเด้อ